โอ้ย สุดยอดบรรยากาศ แดดแบบ แดดจ้าๆ <laughs> ฝนตก ฝนตกเฉยเลยอะ โอ้ เอาที่เธอสบายใจจริงๆ นะเนี่ย คิดอยากตกก็ตก คิดอยากจะแดดก็แดด น่าจะตกนำขี้ฟ้านะ เพราะว่ามันมืด มืดอยู่ก้อนเดียวนะ ตรงนั้นก็โปร่งอยู่เด้ โปร่งอยู่เด้ โปร่งใสอยู่เด้ อาจจะโปร่งแบบมัวๆ ฝนตกแดดออก ลักษณะแบบนี้ก็ต้อง เดี๋ยวก็ต้องมีลุงกินน้ำ มาเบิ่งนะ ต้องมีลุงกินน้ำ ลุงกินน้ำ บัดนี้ตัวใหญ่ๆ นะ ลุงตัวบักเอฟเลยแหละ ถ้าเบิ่งลุงกินน้ำบัดนี้ สักครู่ รอสักครู่ เฮ้ย ถึง เฮ้ย มืดแล้ว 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 สงสัยจะตกจริงบัดนี้ บางหันตกเล่นๆ ถนนพอแบบแฉะๆ มืดมาแล้ว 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 เอาจริงนะทีเนี้ย แหล่มาแล้วไง สายลมแผ่วๆ สายลมวีวี ที่ไม่เคยจากหายไปไหน อยู่เคียงข้างเราเสมอมา ก็คือความหนาว <laughs> ยังมีแดดโผล่อยู่ตรงภูเขา น่าจะตกนี่แหละ ก้อนนี้แหละ มืดมาแล้ว พยากรณ์อากาศ รอบบ่ายสำหรับวันนี้ เป็นปรากฏการณ์ของเดือนมิถุนายน แต่ปกติน่ะ ปรากฏการณ์แบบเนี้ยที่มีทุกฤดูเนี่ย ก็คือเฉพาะเดือนเมษานะ แต่ปีนี้เริ่มจะเลยๆ มาแล้วอะ พฤษภากันแล้ว <laughs> เมษากันแล้ว มิถุนาก็ยังคือเก่าอยู่ โอ้ย สุดยอดมากเลยอะ <laughs> สุดยอดบรรยากาศ สุดยอดธรรมชาติ ธรรมชาติเกินไปกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว